จ้า สวัสดีจ้า พาสองสาวเอามาสองสาวมาฝากจ้าวันนี้กำลังหุ่นอวยกับของเล่นเต็มบ้านเลยจ้าของเล่นเพิ่นเพิ่น ทุกอัน
เพื่อนเพื่อน
ของเล่นเต็มบ้านเลย ทั้งเบิดนี่ก็มีแต่ผู้ใหญ่ใจดีจ้าซื้อมาให้ <laughs> พ่อแม่บ่ได้ซื้อชักอัน
เต็มแล้วเต็มบ้านแล้ว
แต่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมอบให้เนาะจ้ะเนาะสนับสนุนกันเข้ามา
อย่าว่าเต็มบ้าน ยังสิยังสิเอาอีกอยู่นี่
อันนี้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสล่วงหน้าจ้าสองอันนี้ต้นคริสต์มาสนี่
ไปดูลูกเอาขึ้นไปอ่ะ
อันนี้ก็เป็นของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีกันจ้าคุณ
นี่ขึ้นไปเลยเด้
<laughs> เต็มห้องเลยพ่อ
เพื่อน
พ่อแม่นอนใส่บุนี่ เพื่อนนะโอ้ยได้มองดีเว้ยคุณนะ
เพราะว่าเขามีอยู่สองห้องนะครับเขาก็จิ ห้องหนึ่งเขาสิจับเป็นของเป็นแบบว่าให้เพื่อนเล่นไปเลยห้องหนึ่ง
อะใครวะ อะไผได้นี่วะ โอ้ยสบายเว้ยเอ้า
ของเล่นไรเลยบ่ฮู้
ของเล่นหลายจักสิไปเล่นหยัง
เออ บ่ฮู้ว่าสิเข้าไส
<laughs>
เอ้า เข้าไปยิงแล้ววะ
เพื่อนเบิ่งตุนด้วยเพื่อนเพื่อนนะ ข้ามไปข้ามมาเพื่อนน่ะนอนลงอีกแล้ว
พี่
อันนี้เด้บัดนี้
เข้าไปสีแดงแล้ว
อ่ะเปลี่ยนบ้านหลังใหม่แล้ววะ
อืม
โอ้ยจะไม่มีหลายเว้ย
อืมไหนดิ
คนคนหนึ่งเปลี่ยนหม่องใหม่คือกันแล้ววะ
<laughs>
<laughs> มีหลายให้เลือก
หลายเรียก เล่นเห็นลูกๆมีความสุขอ่ะเจ้าของก็มีความสุขนำมีความสุขตามนะครับผม
<laughs> กราบขอบคุณขอบคุณพระยายใจดีที่เมตตาครอบครัวน้องสมกันเข้ามาเด้อจ้ะ
เบิ่งรถคน
แม่นเบิดแล้วจ้ะนี่
มีห้องอ่างอาบน้ำมีอันนี้
<laughs> อันนี้ก็อ่านอ่างรับเล็กก็มีเด้พุ่น อ่างตุน
ยังบ่จบนะครับห้องนี้ยังบ่จบเดี๋ยวอีกห้องนึง
อีกห้องนึงก็มีอยู่จ้ะ
อีกห้องนึงก็มีคือกัน เพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้เฮาเฮ็ดเฮาวางแผนไว้เฮาเฮ็ดสองห้องเลยนะครับ ให้เพิ่นไปไสให้เพิ่นบ่ได้เหงาเลยนะครับบ่บ่มีเหงาเลย
เพื่อนนะเอ้ยคักแท้เด้
แต่ว่าเวลาเวลามานอนกับพ่อกับแม่ก็สิใส่ห้องนี้เป็นห้องหลักนะครับผม บัดนี้ ห้องที่ ที่ห้องเพิ่นไปชมวิวนะครับจะมีประตูโอมีหน้าต่างอยู่สองบาน หน้าต่างใสอยู่สองบานนะครับเป็นห้องตรงข้ามไป ห้องนั้นก็จะเป็นห้องเวลาให้เพิ่นไปเบิ่งยามมื้อเช้านะครับผมยามมื้อเช้าเช้าเที่ยงสายๆแล้วแต่เพิ่นสิเข้าไปเลยนะครับผมห้องนั้น แต่ว่าห้องนี้ ก็จะเป็นตอนนอนของเพิ่นตอนนอนกับพ่อกับแม่นะครับแล้วแต่เพิ่นสิเข้าไปเลยอยากไปอยู่บ้านหลังใดก็แล้วแต่เพิ่น
ตุนับ ตุนับ โอ้ย จักสิเล่นหยังวะ จักหลาสิเล่นหยังเว้ยเนาะ
บ้านหลังบักใหญ่ บ้านหลังใหญ่ บ้านหลังละสิบล้านพุ่นนะของอีหลานะ
หลังบ้านหลังละสิบล้านนะสันจ้ะ เฮ้ยสีเดียวกันเลยวะ
นี่หยัง
อันไหนอันไหนเป็นอันไหนนี่
เบิ่ง เบิ่งบ่ออกเลยติ
สีเดียวกันลายเดียวกันพร้อม
เออ เบิ่ง
เอาสินอนอยู่หันติบัดนี้เอามาสร้างว่าแท้
เอออ่ะจังซั่นล่ะลูกมันจังบ่ตกสูง
เฮ้ย
ลูกสาว จังบ่ตกสูง
<laughs> แยกบ่ออกแล้วจ้าจักสีแดงสีแดงลายเดียวกันหมดเลยหนังสูงกับลายใหม่
เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับเราสิพาไปทัวร์อีกห้องหนึ่งของน้องส้ม น้องส้มนี่สิมีน้องส้มกับน้องหมูตุ๋นนี่สิมีอยู่สองห้องนะครับผม
อีกเครื่องนึงอีกเครื่องห้องให้ลูกให้เพิ่นแล้วจ้าพ่อแม่ได้อยู่น้อยๆ
อยู่น้อยๆก็พอละเห็นลูกปีนป่ายมีความสุขอะดีใจแล้วนะครับดีใจมีความสุขคือหยังนี่
สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า